แม่ไหนแม่ แม่ไหน
เฮ้ยลูกไปไหนแม่อยู่นี่ไปไหนมาเนี่ยตามหาใครตามหาแม่เหรอเอ้า
อ๋อเอ้าดาว
ตามแม่
โอ้โหนัดอุตส่าห์ไปตามหาลูกลูกอยู่ตรงนี้เอง
ไปอยู่ไหนมาเขาหาปล่อยให้เขาหาลูกคนเดียวได้ยังไงอะ
วันนั้นไปตามหาลูกมา ไปไหนมาดื้อเหรอดื้อเหรอฮะดื้อเหรอตีตี
โอ้ย
เออ
ตีลูก เฮ้ยเห็นไหมร้องไห้เลยอุ้ไม่
สวัสดีครับผมนัททวิตนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาพาเป็นคนแคระหรือเปล่าครับ
นี่คุณบูลลี่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้บูลลี่ครับ
เป็นสิทธิโชคครับที่หนึ่งในวงการครับ
การนี้ โอ้โหยืนหนึ่งในวงการด้วยทุกคนวันนี้นะฮะเราก็จะนำพี่ประสิทธิโชคเนี่ยมาทำคลิปให้ประสิทธิโชคเนี่ยสมบทบาทเป็นลูกของผมกับดาวหนึ่งวันนะฮะจะมาดูว่าจะปั่นแล้วก็จะน่ารักคุกคิแค่ไหนนะครับลูกจะดื้อเปล่าลูกดื้อเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกอยากได้อะไรในงานนี้
อยากได้ใหม่ๆอ่ะอยากได้ใหม่ๆอ่ะ
แม่ใหม่เหรอโอเคไปหาแม่ใหม่กันลูกไป
เมื่อกี้ที่บอกว่าห่วงนี่ไล่ออกจากบ้านทั้งคู่เลยนะ
เฮ้ยนั่นนั่นแม่ใหม่แม่ใหม่
ไม่ใหม่อ่ะไม่ใหม่อ่ะ
สวัสดีสวัสดีก่อน
เดี๋ยวครับผม
อ่ะเช็คเช็คเช็ค
สวัสดีครับผม
เช็คก่อนเช็คเช็ค เช็คแล้วบีบบีบทายเยอะทายเยอะอ่า
ทาหน้าด้วยลูก
โอ้แสบแสบไม่ดีไม่ดีอ่าไปมากันดู ไปลูกพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อันดับแรกซื้อนมให้ลูกกินอยากกินนมไหมลูก
ได้ยิน
นมนมอะไร
นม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 กล่อง
รู้จักกัน
อยากกินนมแม่ไหมลูก
นมกล่อง
นมกล่อง
ไหมลูก
กินได้เลยเหรอ
พูดดิอันนี้ไงนมกล่องเจอละนมกล่องเท่าไหร่ครับซื้อเป็นกล่องหนึ่งให้ลูกผมกินครับ
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทอ๋อนมสิบห้าบาทเหรอ
ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
เราแกะให้ลูกดิโอ้โหไม่แกะให้ลูกเลยอะ
อ่ามามา
แม่ใจดีไหม
เอาลูกอุ้ย
เออ ถังขยะเรื่องนี้เหรอ
เออมามาเอาฝากเลยลูกรู้จักเขาเหรอ
ต้องรู้จักรู้จักเดียว
ใครอะครับ
เออเออลูกห้าวอ่ะอันนี้เดี๋ยวพ่อแกะให้มามามาอ่ะดีนะลูกวิธีการแกะนะดูนะงับขึ้นมาอย่างงี้ แล้วก็กินนะลูกกินกินบึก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 โอ้โหลูกกิน นมอร่อยไหม
อืมอร่อย
ไปไปกันดีกว่าอันนี้ลูกอมใช่ไหมครับใช่ครับผมเราอยากได้สีอะไรลูกอยากได้สีอะไร
ชี
สีนี้
ครับผม
สีแดง สีแดงสีแดง
สีแดงนี่เป็นรถอะไรครับผมรถพลรถเมล์ฮะ ครับขอโทษครับ <laughs> อมเลยอมเลยอ่า
อยู่ในกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่
สวัสดีครับแล้วสวัสดีเขาไหนมารยาทดีมารยาทดีมารยาทดีสวัสดีครับนี่นี่นี่เอาเอาเสื้อผู้หญิงให้ลูกใส่ไหมลูกเป็นผู้หญิงนะ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนเอาสักสักหน่อยสักหน่อย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อยากได้แม่ใหม่มากกว่า
เล่นแม่ใหม่ไม่เลิกถูกใจพ่อมากเลย
ไปไปออกจากบ้านไป
หมายถึงลูกใช่ไหม
ทั้งคู่เลย
เฮ้ยลูกอยากกินกล้วยไหม
ไม่กินครับ
ไปพาลูกไปกินด้วย
ไหนลูกบอกว่าไม่กินแล้วเธอจะบังคับลูกทำไม
เฮ้ยต้องให้ลูกกินของดีเฮ้ยเอาดีป่ะเอาหวัดดีหวัดดีป้าก่อนเร็ว
ครับผม
มามามารยาทดีอ่ะเร็วอยากได้กล้วยหวีไหนเอา
อย่างเงี้ยครับผม
โอเคใส่ถุง
ลูกชอบแบบเล็กๆเพียว
นี่ครับครับ
แม่ชอบลูกใหญ่ๆเหรอแม่ชอบลูกใหญ่ๆอ่ะ
ๆใช่ชอบลูกใหญ่
อ๋อดาวชอบหวีใหญ่เหรอ
ๆชอบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบกินกล้วย
<laughs> ปอกกล้วยให้ลูกกินดิใส่กล้วยละ
ไม่อยากกินก็ต้องกินมันจะได้แบบเติบโตเติบใหญ่
เจอตัวใหญ่บ้างกินก็ตัวเท่านี้
อุ้ย
โอ้โหลูกกินกล้วย อร่อยไหม
อืม
อืมอร่อย
โอเคนะครับเราพาลูกไปแต่งตัวดีกว่านะฮะ
ตรงไหนอ่ะไม่ไปอ่ะ
เอาลูกต้องแต่งตัว
ไม่
งอแงแล้ว
ไปร้องเพลงกับเขาไป
เปลี่ยน
ชอบเต้นไหมอยากเต้นไหม
เออเดินไม่เดิน
ไม่เอาโอ้ยลูกดื้อดาวเล่นกับหมาไหมเล่นกับหมา
ไม่ไม่ได้จะมากัด
แล้วไม่กัน เต้นเลยเยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะอ๋ออ๋อ เอเออ๋อเอ
ลูกไหน
เอะอ๋ออ๋อกินเยอะแล้วเราต้องรู้จักแบ่งปันคนอื่นบ้างอ่ะแบ่งให้พ่อกินหน่อย
มาลูกอ่า
ครับผม
ลูกไอ้ลูกเร็ว กินไปแบ่งปันให้แม่แบ่งปันให้แม่
กลับที่เดิม อุ้ยไม่เป็นไรเกรงใจ
พ่อพ่อผมไม่สาวอ่ะอยากหาสาวอ่ะ
สาวไหนอ่ะ
นั่นสาวนู่นอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวดาวดาวลูกนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นลูกไฟมันแรง
ลูกหืนตามแม่มันจัดเลยแม่มันก็อย่างเงี้ยแบบเจอผู้ก็กระโดดเข้าอย่างเงี้ยตัวแค่นี้แล้วอยากมีแฟนแล้วลูกอ่ะ
อายุเรายังไม่เติบใหญ่
เออ
เราเติบใหญ่อีกนิดนึง
แล้วอันนั้นใหญ่ยังลูกอันนั้นอันนั้นใหญ่ไหมใหญ่ใช่ไหมขอดูดูหน่อยดูหน่อยไหนดูหน่อยดิใหญ่ไหม
อ่ะอ่ะใหญ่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 แล้วใหญ่แล้ว พ่ออยากอุ้มเลยอ่ะ
อุ้มเหรออุ้มอุ้มอุ้มมาอุ้มอุ้ม
อุ้มไหนอุ้ม
โอ้โหโคตรหนักเลยยึดแค่โอ้ตัวโคตรหนักลูกไปกินอะไรวะเนี่ยกินวัวกินควายแล้วบอกลูกตัวโคตรหนักเลยไหนลูกอยากไปไหน
เป็นโง่
ไปโน่นใช่ไหมโอ้โหดูคนเยอะดิ เอาลูกเจอเพื่อนแล้วบ๊ายบายเพื่อนหน่อย
สาว
อยากอยากได้แม่ได้ไหมคนใหม่ไหนคนไหนแม่ไหนแม่ใหม่
เอามาคำนั้นแหละ
ไหนคนไหนแม่ใหม่ที่ดิ
ทำไมมันพูดหลายรอบวะอันนี้มันนอกเรื่องวะเนี่ย
ไหนเอาอ่ะ
โอ้ยพ่อโดนตีลูกช่วยไงพ่อลูกเมื่อกี้พ่อโดนแม่ตีหัวลูกตีหัวแม่หน่อย
อ้าวไอ้ลูกเนรคุณ
ไปดูดิ อุ้ยทำลูกตกเลยทำลูกตก เหนื่อยเหนื่อยแล้วเลี้ยงลูกพ่อมาเลี้ยงลูกเนี่ย
พ่ออยากน้ำอ่ะพ่อ
ลูกนะพาลูกไปกินน้ำเร็ว
น้ำ
ไป
ลูก
โอ้ยลูกไอ้ลูกเวรเลย
โอ้ย ตายละตายละไปไปไปลูกหิวแล้ว
เป็นน้ำเหรอครับน้ำเปล่าครับ
หยิบเอาไป
เดียวครับ
อ่า
ครับ
อาแกะ
ขอตังค์พี่ชายนะครับ
จ้ะ
พี่ชายขอเลยนะครับ
เอ้ยลูกมึงจะตกแล้วมึงตกแล้วลูกตกนะ
เป็นไรคะ
จะไปไหนต่อไหมลูกจะ
ข้างหน้า
ไปข้างหน้าอยากได้อะไร
และเสื้อใหม่
เสื้ออะไรอุลตร้าแมนไหม
เสื้อโจรอ่ะ
เสื้อโจรโอ้โหลูกทรงโจรนะเนี่ยดาวโอ้โหมาเลยวะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราพาลูกไปแต่งตัวกันดีกว่านะครับไปไปกัน แม่งคิดถึงไอ้ไอ้อิดอะโผล่จากนรกอะอันนี้อะไรเนี่ยเจด
จอจี้อันนี้เจจี้ค่ะ
อันนี้จะจีอ่ะโอเคเอาเสื้อตัวนี้ถอดเสื้อข้างในเลยเชื่อพ่อดิลูกหล่อจะตาย
แค่นี้เหรอ
อย่างนี้เลยเออเออมาลูก เบ่งกล้ามเบ่งกล้ามเบ่งกล้ามนี่ลูกโอ้ลูกมีกล้ามลูกมีกล้ามเบ่งดินี่ เอาใส่ใส่คุมหัวคุมหัวแล้วก็ตีลูก แทนเป็นไงบ้างเราวันนี้เราเลี้ยงลูกสาวนะฮะเราพาลูกสาวไปเดินเล่นที่ตลาดนัดเป็นไงรู้สึกภูมิใจไหมลูกสาว
อย่างนี้แหละค่ะ อืมคงได้เหรอครับ
ไปไปกัน
พ่อพ่อผมอยากเล่นโน่นอ่ะ
เอาเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ตามลูกเดี๋ยวก็หลงลูกลูก
ไปเถอะ
เร็วเลยเร็วเลย
ลูกเวนเอ้ยวิ่งไปเยินไปไหนแล้วนะโอ้ดูแล้วโอ้โหตามดีแล้ว
ไหนแล้วเนี่ย
ลูกหายเฮียลูกหาย
หายไปไหนอะหายไปเร็วมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแจ้งความกันลูกหายดาว เราสูญเสียลูกคนแรกไปแล้วดาวไม่เป็นไร
คนนั้นไม่ดูลูกอะ
ลูกหายดาวลูกหาย โอเคพอโอเคครับเดี๋ยวเราไปตามหาลูกกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะตีเลยเนี่ยเจอแบบลูกวิ่งอย่างเงี้ยทุกคนอย่าปล่อยให้ลูกวิ่งเล่นอย่างงี้นะโอเคนะเราตามหาลูกกันกันไหมไป เจอตีให้หนักเลยลูกคนนี้เนี่ย ลูกมายืนเคารพธงชาติตรงนี้นี่เอง ถ้าเพลงไม่ขึ้นนะก็คงไม่ได้เจอลูกแล้วล่ะ โอเคไปมานี่เลย นี่นี่แน่
อุ้ย
ไปไหนมาไม่บอกฮะ
ไปแอวมา
เที่ยวอะไรมา
เจ้าสาวมา
วิ่งมาอย่างเงี้ยอย่าทำอีกนะ
ครับผม
ไปวิดพื้นไปวิดพื้นเออวิดพื้นสามสิบรอบเออเออวิดพื้นไป
เขาละครับผม
ลงโทษแล้วนะเขาได้ทำอีก
ครับผม ครับผม
อ่าหาแม่ใหม่ให้พ่อหน่อยไป
เอาอย่า ไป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 กลับ
เดี๋ยวบอกแม่ใหม่
<laughs> ดูดาวไปดูละ
แม่แม่ไปไหนอ่ะแม่
ไปหาพ่อใหม่ลูกอกตัญญู
ไหนไหนห้องห้องใหม่คนไหนพ่อห้องใหม่คนไหนอ่ะ
กับพ่ออกตัญญู
พ่อใหม่คนไหนอะไอเด็กเวรเอ้ยไอเด็กเวร
พ่อพ่อแม่ใหม่อ่ะไหน
ไปละไปละไปละ
นั่นน่ะตรงชี้ชี้
ไปละไปละ
อันนี้ดื้อมากเลยนะครับ
ครับผม
ตีเลย
อยากจะหาแม่ใหม่เรื่อยๆเลยผมก็ไม่อยาก
อย่าไม่เอาผมจะไปหาไม่ใหม่
เอาหรือเปล่า
เอาไหมเอาแม่ใหม่ไหม
เอาครับเอาครับ
วันดีวันดี วันดีป้ายัง
ครับ
แนะนำตัวชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อ เจดครับ
อ่ะแม่แม่หายแล้วไปหาตามแม่ดีแล้วลูกแม่หายแล้ว
ไม่หอยนะ ด้วยนะครับผม
อะไรคุณคือใคร
นางงอแม่นางงอแม่
คุณคือใคร
แม่ผมขอโทษครับ
ด้วยนะครับผมผมขอโทษครับ
ไหว้ด้วยไหว้แม่ด้วยขอโทษ
ขอโทษครับ
จะไม่ทำอีก
ไม่
จะไม่ทำอีกแล้วครับ
เธอแหละ
เป็นไงวันนี้สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกนะโอเคก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมวันนี้ผมพาลูกมาเดินเที่ยวนะครับดาวสนุกไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เออเหรอเออโคตรเหนื่อยเลยเออดาวดูเอานะครับทุกคน
ร้อนด้วย ที่เหนื่อยที่สุดก็คนใกล้
feedback นะฮะ feedback ดู
อันอันอันนี้คืออะไรเหรอครับผม
ตัวนี่แหละ อันนี้คือพลาสติกที่ผลิตจากนอกโลกมาแล้วเขาส่งต่อ
นอกโลก
เออเออลูกครับลูกครับเข้าเรื่องก่อนจะปิดคลิปแล้วครับลูกอย่าเพิ่งสงสัยครับโอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
มาในโลก
subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย
ขอบคุณน้องเจดแม็กมาด้วยนะติดตาม Facebook น้องเขาได้ที่นี่เลยขึ้น
เจดนั่งมาครับ
Facebook ให้แล้วติดตามได้นะฮะ
ได้เยอะนะครับผมสวัสดีนะครับผมนี่ครับ
ทำไมต้องเป็นแม็กมาด้วยครับ
อ๋อเพราะว่ามันร้อนมันร้อนเล่นมันร้อนนะครับผมเล่นมันร้อน
เอ้
เอ้ยเอ้ยใจเย็นกล้องกูแตกคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊าย
ย
ครับผม
บาย ปิดกล้องด้วยปิดกล้องให้หน่อย